สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดู รถหยอดนะครับ พามาดูระยะต้นข้าวโพดนะ ว่ารถหยอดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ รถไถนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะ อันนี้รถหยอดนะครับร่องคู่เขาว่านะครับ เนี่ย อันนี้ร่องคู่นะครับ มองทางยาวเนี่ยสวยนะครับ ไม่ว่าหยอดอะไรถ้ามันขึ้นน่ะ มันก็มองสวยแล้วครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ วางน้ำหยดนะครับ ใกล้ๆ ถ้าเกิดว่า เนี่ย อันนี้ประมาณสามสิบเซนนะครับ อันนี้ประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับ จากระยะ ระยะต้นเนี่ย ไปถึงระยะต้นตรงฝั่งนู้นนะครับ เนี่ย ถึงแถวเนี้ย ประมาณเจ็ดห้านะครับ สามสิบเจ็ดห้าประมาณนะครับ ดูด้วยสายตานะ ก็น้ำหยดนะครับ ใช้น้ำหยดคู่นะครับ เนี่ย เส้นหนึ่งไปคู่นะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย ต้องดึงน้ำนะครับ เพราะว่า มันแห้งแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นที่ไร่อย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นที่นาเนี่ย มัน มันจะแฉะนะครับ เนี่ย มันจะแฉะตรงประมาณต้นสายนี่เห็นไหม เห็นแป๊บไหมครับ เนี่ย แล้วก็ ข้างบนนู้นนะจะไม่ได้น้ำนะครับ มันจะถึงน้อยนะ มันจะหยดน้อย มันจะหยดน้อยกว่าเขานะครับ เพราะมันอยู่สูง นะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของน้ำหยดก็คือคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ คนที่ไม่มีเวลา สามารถทำข้าวโพดได้ ก็จะประมาณลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถามว่า มันจะถึงสองตันไหม ครับ ยากครับ มาดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรามาดูด้านขวางดีกว่านะครับ เนี่ย ดูด้านขวางนะครับ นะครับ ดูระยะของต้นนะครับ ผม ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าระยะของต้นเนี่ย ประมาณ อันเนี้ยเจ็ดเซนนะครับ เนี่ยประมาณเจ็ดเซนนะครับ คู่นี้ คู่นี้ประมาณสิบเซนนะครับ คู่นู้นประมาณสิบห้าเซนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็ยังมีระยะห่างนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ต้นนี้เห็นไหมครับ สามสิบเซนนะครับ แล้วต้นเนี้ยประมาณยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซนนะครับ เนี่ย คือ ถ้าเรา มีอาชีพ เกษตรนะครับ ทำข้าวโพดอย่างเดียวนะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นะครับ ถ้าเรา ไม่มีอาชีพอื่นรองรับนะครับ ผมแนะนำนะครับ หยอดไม่ได้นะแบบนี้นะครับ อันนี้เขามีไร่อ้อยนะครับ แปดสิบเป็นร้อยไร่นะครับ อันนี้เขาปลูกเป็นงานอดิเรกของเขานะครับ เนี่ยสี่ไร่ห้าไร่เนี่ย มันปลูกได้ครับ มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่ถามว่าคุณจะได้กำไร คุณจะได้คุณภาพที่มันสูงไหม คุณได้ คุณได้ผลผลิตที่มันสูงไหม ถามว่ามันจะ มันจะ ได้เยอะไหมอย่างเงี้ย มันก็พูดยากนะครับ มันจะพูดยากนะครับ ผมแนะนำนะครับ ข้าวโพด สำหรับผมนะ หกสิบยี่สิบนะครับ เจ็ดสิบยี่สิบก็ได้ แปดสิบยี่สิบก็ได้ แต่ถามว่าทำไมผมถึงเลือกหกสิบนะครับ หกสิบเนี่ยสามารถวางน้ำหยดได้นะครับ ร่องเป็นร่องนะ คุณทำรุ่นนะครับ ถ้าเจ็ดสิบเซนเนี่ย ผมพูดถึงว่าระยะของผมนะที่ผมปลูกนะครับ ลมแรงหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ เหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือกหกสิบนะครับ เพราะว่าเจ็ดสิบเนี่ย มัน มันพรวน มันทำรุ่นน่ะ มันไม่กบโคนนะครับ มันจะไม่กบโคนนะครับ เนี่ย มันจะลม มันจะเสี่ยงต่อลมนะครับ มันจะเสี่ยงต่อลมนะ ลมมาฝนมาพายุเข้า พายุ พายุฤดูแล้งนะครับ ที่นี่มีพายุทั้งปีอะ เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ฝนฟ้าอากาศจะเป็นยังไงในวันข้างหน้านะครับ เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ เนี่ยถ้าคุณปลูกร้อยไร่คุณปลูกอย่างเงี้ย ถ้าพายุเข้าอ่ะ คุณจบนะครับ ถ้าพายุเข้าตอนช่วงนี้มันก็ดีนะครับ แต่ถ้าคุณพายุเข้าตอนที่กำลังเข้าเม็ดอ่ะ คุณยุ่งเลยนะครับ มันจะเกิดงานนะครับ แล้วข้าวโพดล้มอ่ะมันจะเก็บสายยากนะครับ ผมบอกเลยนะ นะครับ เนี่ย อันนี้เขา ไล่น้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นน้ำราดเนี่ย ป่านนี้ก็ เพียงอกนะครับ อันนี้ยังแค่ อันนี้ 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 อันนี้ต้นข้าวโพดประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดือน นิดๆนะครับ ยังไม่ค่อยไปไหนนะครับ เพราะว่ามันน้ำไม่พอนะครับ แล้วทำรุ่นก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ มัน มันจะหญ้า มันจะรกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีของเขาก็มี แต่ละ แต่ละวิธีการปลูกเนี่ยก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ดี คุณก็ต้องปลูก หกสิบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วนะ คือถ้า อยากจะลองยังไงก็ คุณมีห้าไร่ คุณก็ลองห้าแบบไปเลยครับ นะครับ เนี่ย อันนี้ประมาณกี่ไร่เนาะเนี่ยสี่ไร่นะครับ เนี่ยมันห่างนะครับ ดูฝั่ง ดูไกลๆมันสวยนะครับ แต่ดูใกล้ๆมันไม่สวยนะครับ มันไม่ได้นะ เนี่ยคุณลองสังเกตนะครับ สี่ต้นนี้ครับ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ถอนต้นนี้ออก คุณไม่แต่งต้นนี้ออกนะครับ ฝักมันจะไม่ได้นะ ฝักมันจะเล็กนะ ผมมาให้ดูนะครับ ต้นข้าวโพดของเขาที่เขาโตแล้วนะ เนี่ยครับ คุณมองนะครับ ใหญ่ไหมครับ พอใช้ได้นะครับ เนี่ย มันจะใหญ่ได้เฉพาะข้างๆขอบๆนะครับ แต่ถ้าข้างในเนี่ยมันจะเล็กนะครับ สังเกตดูได้นะครับ ข้าวโพดอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้าวโพดมันจะเอ็นไปทางทางนี้นะครับ เอ็นหาแสงนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าระยะไม่ได้นะครับ คุณต้องสังเกตข้าวโพดของตัวเองนะครับ ว่าข้าวโพดมันเอ็นมันสูงมากไหม ถ้ามันสูงมากเกินไปเนี่ย มันมีหลายปัจจัยนะครับ คุณใส่ยูเรียมากเกินนะครับ แล้วก็ ความถี่นะครับ ความถี่มันไม่ได้นะครับ ระยะมันไม่ได้นะครับ ข้าวโพดเขาจะสูงเกินสามเมตรนะครับ เนี่ย สูงยันยอดนู่นแหละครับ จะสูงเท่าแป๊บท่อนนึงเลยนะครับ สามเมตรกว่าสี่เมตรนะครับ แป๊บท่อนนึงสูงสี่ อ่า ยาวสี่เมตรอ่ะ เนี่ยมันก็จะริมสูงอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรา มันไม่ได้อ่ะ ต้นมันใหญ่กว่านิดดินสอนิดนึงเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาลมเข้ามาเนี่ย เรียบร้อยนะครับ นี่ไม่ได้พ้นกกนะครับ เนี่ยอันนี้แคบร่องนึง แล้วก็มากว้างร่องนึงนะครับ นี่เขาเป็นน้ำหยดนะ เหมือนกับอนุรักษ์ตัวเล็กนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าพายุมาเนี่ย อันนี้ยังพอไปได้นะครับ เพราะว่ามันเข้าเม็ดแล้วนะ เนี่ย เข้าเม็ดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ประมาณสองอาทิตย์เนี่ย ถ้าล้มนะครับ ไม่เหลือนะครับ ซึ่งทุนเราสิบไร่อย่างเงี้ย คุณลงทุนมาสามหมื่น คุณ คุณเกินครึ่งทางแล้วเนี่ย มันออกดอกต้นใหญ่ฝักเริ่มจะออกอย่างเงี้ย แล้วมันล้มอ่ะ เรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวพายุมาแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ คนไหน มันต้องมีนะครับ แปลงที่ล้มอ่ะ เพราะว่าวิธีที่วิธีผมทำเนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่ค่อยมีใครทำนะครับ คือคุณอยากจะปลูกก็ปลูกนะครับ ไร่คุณเป็นยังไงก็ปลูกมันไม่ได้นะครับ ผมบอกมันไม่ได้ แต่มันได้เขาอ่ะมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาทำเยอะนะครับ เดี๋ยวผมผมถ่ายให้ดูนะครับ ไร่อ้อยเขาอะ ยาวสุดลูกหูลูกตานะครับ มีแคมป์คนงานนะครับ มันได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สำหรับผมอ่ะ ผมทำข้าวโพด ตอนนี้สามสิบสี่สิบไร่อ่ะ เดี๋ยวอีกหน้านึงเนี่ยผมก็เหลือสิบไร่อย่างเงี้ยผมก็คืนไร่นะครับ เจ้าของที่เขาเอาคืนอะไรเงี้ย คือที่ตัวเองก็มีแค่สิบสองไร่นะครับ ทำยังไงนะครับ ให้มันผ่านไปได้นะครับ ผมมีหนี้ปีละแสนสามแสนนะครับ บอกไว้เลยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไปไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแค่สิบไร่แล้วทำไม่เป็นนะครับ ถ้าทำเป็นสิบไร่ทำน้อยๆส่งได้ได้เยอะกว่าคนที่เขาทำแบบนี้ สามสิบสี่สิบไร่นะครับ ทำแบบนี้สามสิบสี่สิบไร่นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ พิจารณานะครับ ศึกษาให้ดีๆนะครับ ถ้ามันทำแบบนี้แล้วถ้ามันล้มมันก็ มันทำไปแล้วไม่ได้กำไรเนี่ย ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เนี่ยข้างในเนี่ยฝักเพียงหัวนะครับ ฝักอยู่ประมาณเฉลี่ยนะครับ ร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบเซนนะครับ ความสูงของฝักนะ ยิ่งคุณทำข้าวโพดฝักสูงมากเท่าไหร่นะครับ โอกาส ล้มสูงนะครับ ล้มสูงนะ ทำยังไงฝักถึงเตี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยมันไม่ มันไม่จบนะครับ มันไม่ มันไม่มีจบนะครับ เกษตร เราทำเกษตรนะครับ มันท้าทายครับ แต่ถ้าเราทำได้เนี่ยมันสนุกนะครับ มันจะสนุกนะครับ เราทำแล้วเราได้กำไรเรา ภูมิใจว่าเราเป็นคนทำมาตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ เนี่ยผมให้ดูนะครับ สูงแค่ไหนนะครับ สูงมากนะครับ มันก็เสี่ยงนะครับ เนี่ยเราก็มาให้ดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่แต่งต้นมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่แต่งต้นเนี่ยมันจะทำเนี่ยมันมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นลักษณะ มันจะออกไปลักษณะไหนนะครับ มีมีตัวอย่างนะครับ เยอะแยะนะครับ แต่นี้ปลูกข้าวโพดกันเยอะนะครับ ที่กำแพงเพชรเนี่ย ดูด้วยสายตานะครับ เกิน สามพัน ไร่แน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับ สามพัน สี่พัน ไร่นะครับ ปลูกกันเยอะนะครับ แต่ว่าเขาจะทำกัน ผลผลิตออกมาเนี่ย มันไม่เยอะตามที่จำนวนไร่นะครับ เพราะว่า ถ้ามันมีพายุเนี่ย บอกเลยว่าจบนะครับ โอเคนะครับ ก็มาให้ดูนะครับตัวอย่าง แปลกหน้าหลายแปลงบ้างนะครับ ถ่ายแต่แปลงตัวเอง ถ่ายแต่แปลงสวยๆ ถ่ายแต่ มาดูบ้างนะครับ ว่าเขาปลูกกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอฝากด้วยนะครับ เพจ ผมเพิ่งสร้างนะ คือถ้าไม่สะดวกพิมพ์ในนี้นะครับ ไม่ไม่สะดวกคอมเมนต์อ่ะ คุณก็ไปถามในเมนต์ได้นะครับ เพราะอะไรนะครับ มีบางมีท่านหลายท่านนะครับ ขอเบอร์ผมไป แล้วก็คุยส่วนตัวมา มันก็ไม่ผิดตรงไหนนะครับ ผมยินดีนะครับ แต่ว่าคนอื่นเขาก็จะไม่เห็นนะครับว่า ผมต้องการให้คนอื่นเข้ามาเรียนรู้ด้วยนะครับ เข้ามาเข้ามาดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราคุยกันสองคนอย่างเงี้ย ผมคุยกับท่านผู้ชมแค่สองคนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะครับ เราก็จะรู้กันแค่สองคนใช่ไหมครับ อย่างสมมติมีคนโทรมาหาผมร้อยสายอย่างเงี้ย ผมก็ต้องตอบเรื่องเดิมๆเนี่ยร้อยคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงในเพจเนี่ย ผมเราคุยกันครั้งเดียวนะครับ มีคนอื่นสามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะประมาณนั้นนะ แต่ถ้าอ่ากลุ่มข้าวโพดเนี่ยมันมีหลายนะครับ มันมีหลายกลุ่มนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ผมก็อยู่นะครับ อันนี้เราก็มาสร้างเพจ อยู่ในกลุ่มของตัวเองบ้างนะครับ มีกลุ่มของตัวเองบ้าง เราจะได้คุยด้วยสบายใจหน่อยนะครับ เราไปคุยในกลุ่มเขาเราทำอะไรมันมันก็ยากนะครับ ก็เลยตัดสินใจสร้างกลุ่มนะครับ ดีนะครับทำข้าวโพดดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ท่านใดที่มุดเข้าไปนะ เกสรนะครับ เนี่ยผมจะปาดให้ดูนะครับ ไม่น่าเห็นนะ พยายามอย่าเข้าไปนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าเข้าไปนะครับ เพราะว่าเกสรตัวผู้นะครับ ตัวบนเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจนะครับ มันเล็กกว่าฝุ่นนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ